ว่าแผนก็คือปีนี้เนี่ยดีลไว้อีกประมาณ สามสี่ ที่ ก็เลือกส่วนใหญ่ก็เลือกจากคุณภาพนะครับ ก็เหมือน เจ บี เองเราก็พยายามขายสินค้าที่มีคุณภาพ ที่บริการหลังการขายที่ดี จริงๆ mobile เนี่ยมันเป็นตลาดที่เอ่อ market size เนี่ย market size ของตลาดมันใหญ่มาก เพียงแต่ว่าเราอะทำคอมมาก่อนถนัดเรื่องคอมมาก่อน การที่จะเอามือถือไปไว้ในร้านคอมอะผมคิดว่า ลูกค้าบางคนอาจจะลังเลว่าเฮ้ย เจ บี ถนัดเรื่องคอมอะเรื่องมือถือจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยเปิดออกมาแยกให้มันชัดเจนว่าโอเค เราเป็นร้าน เจ บี Mobile โดยเฉพาะของ เจ บี คอมเองเนี่ยเราก็ยังเติบโตอยู่นะปีนึงก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะปีนี้ แต่ mobile เนี่ยคิดว่าด้วยเราเพิ่งเปิดเนี่ยน่าจะโตเยอะ แล้วก็ในปีนี้นะเรา plan ว่า อย่างน้อย สามถึงห้า สาขา เพราะว่ามันเหลืออีกประมาณสักสี่เดือนเนาะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยคิดไว้ว่าอยากได้สัก ยี่สิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่อมันอยู่ที่พื้นที่ห้างด้วยว่า มี location ให้เราไหมเพราะบางห้างมันเต็มไม่มี location ให้ เอ่อพื้นที่ที่ให้มาอาจจะไม่ดีพอเราอาจจะรอหน่อย แต่ว่ายังไงก็แต่ใน สาม ปีเนี่ยคิดว่าอยากได้สัก ห้าสิบ สาขาอย่างน้อย เพราะว่ามี ผู้ให้บริการอย่าง วันทูออล ที่ดูแล เจ บี อยู่แล้ว น่าจะหลายสิบปีแล้วเนาะ ก็ตั้งแต่นานแล้วแหละก็เชื่อมั่นนะครับว่าทุกสาขาเราก็ลิงก์กันสำนักงานใหญ่หรือกับทุกสาขาได้หมด อย่างดีครับ